สวัสดีครับ ผมนาย nutthaput กีรติวรางกูล รหัส ศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ วันนี้กว่าจะมาเป็นคนนี้ครับ คุณตตอนนี้คุณทำอาชีพอะไรครับ
ผมเปิดธุรกิจบอร์ดเกมครับผม
อ่ากว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจร้านบอร์ดเกม มีเบื้องหลังหรือว่าเหตุผลอะไรถึงได้มาทำอาชีพนี้ครับ
ก็ต้องนึกย้อนกลับไปวันนั้นนะครับผมที่ช่วงใกล้เปิดเทอมเนี่ยผมเนี่ยแบบว่าได้รู้จักกับเพื่อนใหม่และก็ชอบเล่นบอร์ดเกมเป็นอย่างมากเลย
ครับ
แล้วผมก็เลยได้ไปเล่นบอร์ดเกมกับคนคนหนึ่งมาตอนนี้เขาเป็นเพื่อนของผมและเป็น partner ธุรกิจครับตอนนี้เนี่ยผมอะตอนนั้นอะผมชอบเล่นธุรกิจเอ้ยชอบเล่นบอร์ดเกมไม่แก้ให้หน่อยเหรอครับเออชอบเล่นบอร์ดเกมกับเขา
ครับ
<laughs> ชอบเล่นบอร์ดเกมกับเขามากแล้วก็เลยได้แบบว่าเล่นไปเรื่อยๆจากบอร์ดเกมไม่กี่บอร์ดเกม แล้วก็คือพอมันมีอีเวนต์หรืองานบอร์ดเกมเนี่ยเราก็ชวนกันไปซื้อมาสะสมเรื่อยๆแล้วก็ชวนเพื่อนเล่นเรื่อยๆทีนี้ก็เลยผมก็เลยหา
ครับ อ่า
position หรือ location ในการซื้อบอร์ดเกมมาวางไว้แล้วก็พาเพื่อนมาเล่นครับผม
ครับ แล้วมีเป้าหมายในการทำกิจอ่าการธุรกิจนี้มาเป็นยังไงบ้างครับ คิดว่าเป้าหมาย อยากทำเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อ่าแน่นอนว่าบอร์ดเกมก็เป็นงานอดิเรกเนาะแต่ว่าจะให้มาเป็นทำเป็นอาชีพหลักเลยก็ไม่ได้ดังนั้นก็เลยตั้งใจว่าจะให้เป็นอาชีพเสริมที่สามารถสร้างรายได้อีกทางหนึ่งทีนี้ก็เป้าหมายหรือสิ่งที่อยากได้ก็คืออยากจะแบบว่าให้เพื่อนมาเล่นเยอะๆอยากเห็นรอยยิ้มของเพื่อนๆอ่าไหนลองยิ้มหน่อยครับเออก็ประมาณนี้ทีนี้เราก็เลยมาเปิดร้านบอร์ดเกมแล้วให้เพื่อนเล่นโดยที่คิดบอร์ดเกมในราคาถูกกว่าร้านแบบอื่นๆเยอะมากครับผม อืมก็แนะนำบอร์ดเกมได้ไหมครับผมอยากแนะนำบอร์ดเกมมากเลย
ได้ครับ สามารถแนะนำได้ครับ ให้แนะนำหนึ่งสักอันสองอันได้ครับ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ชอบแค่อย่างเดียวหรอกชอบมันทุกอันเลยแต่ว่าวันนี้ก็จะมาสั้นๆเนาะบอร์ดเกมที่ชอบก็จะมีตัวนี้ตัวบอร์ดเกมโคนันคือตั้งแต่แรกก็ชอบ
เป็นยังไงครับ เกมตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
คือชอบ แหมคือผมชอบเล่นชอบดูโคนันตั้งแต่เด็กไงแต่ว่าบอร์ดเกมนี้มันก็แบบว่าเป็นบอร์ดเกมที่แบบปั่นกับเพื่อนเล่นแบบเกมมันสั้นมากนะแต่เล่นยังไงแล้วมันนานมากเลยเล่นกันหลายรอบเนี่ย
ครับ อ่า
อืมเกมนี้ก็เป็นเกมเหลี่ยมๆของคนเหลี่ยมๆเนาะ
จริงครับเฮ้ออ๋อครับผม อยากเพิ่มอีกอันสักอันหนึ่งไหมครับ
อืมอีกอันนึงเหรองั้นพูดอันนี้เลยละกันเป็นบอร์ดเกมที่เล่นกันทำให้ผมกับเพื่อนเนี่ยมาเปิดธุรกิจนี้นี่เองบอร์ดเกมนี้คือบอร์ดเกมสองคนที่ดีที่สุดนะครับแล้วเป็นบอร์ดเกมที่ทำให้ผมกับเพื่อนเนี่ยมาขยายธุรกิจจนถึงวันนี้โอ้พูดแล้วขนลุกมากเลยไม่รู้ว่าซึ้งหรือหนาวนะครับเนี่ย
ครับงั้น
นะครับ ก็ขอฝากอุดหนุนร้านได้นะครับร้านอยู่ที่ ไอ ดี โอ Mobi ครับผม
ครับผม ถ้างั้นคลิปในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ